ขอบคุณที่มาติดตาม ขอกราบงามๆ จากลุงหลอด FC เงินทองผมก็ไม่ค่อยมี นิสัยไม่ดีไม่มีใครคบ เงินทองผมก็ไม่มี นิสัยผมก็ไม่ดี มีดีอย่างเดียวก็คือหน้าตา ยาฮู
สวัสดีครับ ผมลุงหลอด FC วันนี้ก็พาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วนะครับผม เมื่อวานก็พอได้อยู่นะครับผม วันนี้ก็มาเก็บต่อครับ ไปกันเลยนะครับ ดอกหนึ่ง <laughs> วันนี้มันมีรอยเขาเอานะครับ ลุงหลอดก็สับเสียมไว้นะครับ แล้วข้างๆ ก็มีรอยครับ เราก็มาลุ้นด้วยกันว่าข้างๆ จะมีอีกไหม นี่ครับ บานแล้วนะครับ เขาไม่เห็นนะครับ ข้างทาง ลุ้นกันเนาะ มีครับ มีอีกดอกหนึ่งครับ ตรงข้างนี้มีอีกดอกหนึ่งครับ โอ้โห มีดอกเดียว มีแค่สองดอกนี้นะครับ โอ้โห เสียดายนะครับ ตรงนี้รอยเข้าไปแล้ว หลงเขาอยู่สองดอกนี้แหละครับ ขุดเลยดีกว่าครับ ดอกนี้ โอ้ ว้าว <laughs> สวยงามเลยทีเดียว ดูดอกนี้ครับ เอาหักเลยครับ ขาดนะครับดอกนี้ แจ๋ว ก็ได้สองแดว <laughs> สองแดก <laughs> สองดอกนะครับ สองดอกแหกหมานเลยทีเดียวนะครับผม ไปต่อครับผม เจออีกแล้วนะครับ สองดอกใหญ่เลยนะครับ จะมีแค่สองดอกหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ มีแค่สองดอกนะครับ โอ้โห สามองเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับ ว่าแบบว่าต้องเจอกลุ่มใหญ่ ไม่มีครับ มีแค่สองดอก สองดอกใหญ่เลยนะครับ ไม่มี <laughs> มีสองดอกนี่นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ สองดอกนี้ ขุดไปเลยครับ โอ้โห ขายาวมาก โอ้โห สุดยอดครับ ยาวมากครับ โอ้ ขาไม่พ้นกล้องเลยนะครับ ขายาวสุดๆ เลยนะครับผม น่าจะมีสักอีก 30 ดอกนะครับ อย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห สุดยอดนะครับผม แจ๋วนะครับ ไปต่อครับ หน่อยนึงครับ หนึ่งดอกครับ โอ้ เราจะเจอแต่ทีละดอกนี้ใช่ไหม มาลุ้นกันว่าส่วนมากมันจะเจอทีละสองดอก ใต้นี่โอ้ เจอสองดอกจริงด้วย เห็ดปวกสองดอกนะครับผม <laughs> เจอแถวนี้เจอทีละสองดอกนะครับ ใกล้ๆ กันนี่หกดอกครับผม <laughs> สองดอก ทีละสองดอกนะครับ กำลังแทงสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ แจ๋ว ขุดกันเลยครับ สองดอก โอ้โห นี่ สวยงามมากครับดอก โอ้โห แต่ดอกใหญ่ๆ นะครับ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่มันทีละสองดอกเลยครับ <laughs> มันอยู่ละแวกเดียวกันเลยนะครับ ไม่รู้จะเขี่ยยังไงครับ มันเจอที่ละสองดอก มันกำลังขึ้นครับ สวยงามเลยทีเดียวครับผม ไปต่อครับ เรามาเจอ FC นะครับ รู้จักกันนะครับ อยู่บ้านเชียงเพ็ง ลุงหลอดอยู่บ้านปะติวนะครับ นี่ยายคองนั่นเองนะครับ ยายคองก็เอาเห็ดปวกให้นะครับ ของหลอดดอกตูม ของยายคองดอกบานนะครับผม เขาบอกว่าพอกระเทินนะครับ ก็เลยให้ลุงหลอดไปเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากมายเลยนะครับผม นี่ลุงหลอดก็เดี๋ยวก็เดินกลับ ยายคองก็จะกลับเหมือนกันแล้วนะครับ เพราะว่าได้ไม่เยอะก็เลยให้ลุงหลอดไปเลยนะครับ ขอบคุณมากมายเลยนะครับผม ไปหาต่อครับผม เดี๋ยว โอ้ย ยายคองเจอครับผม เมื่อกี้ เดี๋ยว นั่นแหละครับ กำลังมุดนะครับ ยายคองเจอแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยว ไหน ไหน ไหน
นี่สามดอกนี่เรื่องมองกัน
เคลียร์หา เคลียร์หา นี่ครับ สามดอกครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ยายคองเจอนะครับผม โอ้โห แล้วเมื่อกี้นี้กี่ดอก ยายคองหยิบให้ดูหน่อยสิ ยายคองขุดเลยเมื่อกี้นี้ครับ ปาด นี่ครับ สวยงามมากนะครับ นี่ยาย ยาย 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 นี่ นี่ โอ้โห นี่เจออีกแล้วครับ นี่นะครับ โอ้ มีสามดอก ตูมๆ เลยนะครับ ว้าว อุ้ย นี่ครับ สี่ดอก ห้าดอกครับ นี่เจอแล้ว ห้าดอก หกดอกครับ เขี่ยเลยนะครับ เจอแล้วนะครับ หกดอก ตรงนี้ หกดอกตูมๆ เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอกนะครับผม ว้าว ไม่ใช่เหยียบแล้วเหรอครับ <laughs> ต้องเขี่ยหาก่อนครับ
คนละบ่ล่ะคะตาไทย
มาก่นเอาโลด
ก่นเอาโลดยังดี
นี่ นี่ หกดอกนี่ ก่นเอาเลย
ก่นคือกันเด้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เหนียวเลย ผมมาถ่ายคลิปสิดอก
ให้ยายคอง
ให้ยายคองก่นเลย ดอกสวยๆ นะครับ ยายคองเจอ นี่ครับ พูดทั้งพี่ เออ โอ้โห นะครับ แจ๋ว แต่ดอกใหญ่ๆ นะครับ อื้อหือ
ทำไมไม่มีเยอะแยะ
เออ นี่ นี่ ได้แกงแล้วบัดนี้ <laughs> อู้ย ดอกงาม เดี๋ยวหาอีกครับ หาอีก มันกำลังขึ้นครับ ถ้าอย่างนี้ครับ เราต้องเขี่ยออกเป็นบริเวณกว้างครับ เราจะได้ไม่ต้องเหยียบมัน ถ้ามันขึ้น ไม่ใช่นะครับ โอ้ย คือมี <laughs> เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ได้กี่ดอกนะเมื่อกี้นี้ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ดอกนะครับผม แต่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ได้ป่นแล้วนะครับ นะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ยายคองเจอเมื่อกี้ 11 ดอกนะครับผม เดินผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับ นี่เจอแล้ว แต่ไม่เห็นครับ นี่กำลังขึ้นมาใหม่ มีอีกไหม หรือจะมีแค่นั้น โอ้โห มีแค่สามดอกครับ รอยเก่าเขามันขึ้นมา เหลือตาเขามองไม่เห็นนะ บานนะครับ ขุดกันเลยดีกว่าครับ เดินเหนื่อยใกล้จะกลับแล้วนะครับ โผเพแล้ว เริ่มมืดแล้ว ก็ยังไม่มืดเท่าไหร่ แต่ว่า โอ้ สวยนะ เห็ดมัน คนมันเยอะนะครับ มันขึ้นไม่ทันนะ ตรงที่เก่าเขามันก็ขึ้นทีละสองดอกสามดอกนะครับ ลุงหลอดก็ตามเล็มตามเก็บไปทีละดอกสองดอกนะครับ ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ สะสมแต้มนะครับผม <laughs> เก็บไปเก็บมาเดี๋ยวมันก็เยอะเองนะครับผม ก็ไปรอลุ้นกันว่าจะเยอะหรือเปล่า ไปต่อครับ เดินออกมาแล้วนะครับ ตะวันจะตกดินแล้วนะครับ
กลับแล้วนะครับ ก็ได้เป็นโลอยู่นะครับนี่นะครับ แค่นี้ก็มีแต่หนักๆ กันทั้งนั้นนะครับ มันดอกใหญ่นะครับผม
เงินทองผมก็ไม่มี นิสัยผมก็ไม่ดี มีดีอย่างเดียวก็คือหน้าตา ยาฮู